สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องเสาหลักคารุระแดนนะอีกครั้งกันแล้วนะครับเราจะไปเล่นเกมนะครับมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ Third Man นะครับไปเล่นกันเลยนะครับไป นี่นี่นี่ ฟุ๊บนี่ นี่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  เป็น ก็ นี่ ไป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 ลื่นลื่น กำลังวิ่งไปแล้วนะครับ กระโดดข้ามขุมมหานรกเวจี แล้วก็กระโดด รถแล้วก็โอ้ยกระโดดไป แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิ่งรูเล็กมันจะยิ่งแม่น เยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันจะมีมุมกล้องให้ดูเห็นไหมเห็นไหม เย้ อันนั้นเสียงแม่ผมนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะเสื้องั้นเหรอ มีเลยใหม่เนี่ยซุ้งเสื้อเนี่ย จะน้ำจิ้มกันอีหลี มือนะครับ กางเกง นะ นั่นนะก็ไปกันเลย โอ้กระเด็นเลยอ่ะ ไม่เห็นกล้องเลยอ่ะโอ้โฆษณามาอีกแล้ว ไม่ได้ปิดแหนบฟู ก็ เอ้ย เป็นไงเป็นไง ไงเป็นการเป็นงานเป็นใคร อู้ โหมีมุมกล้องให้ด้วยดูดิ นี่เราเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆนะสต็อปก่อน มาแล้วนะครับ ไปมุมมองดูคนที่หนึ่ง นี่คือรายการเกมโชว์ว้าวอุ้ยดูนะดูนะ ดูนะ ว้าวตกม้าตายขากระดิกกันด้วย ตอนนี้ครับ สองสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกหน้าผาตายแล้วน่ะ ปานาลิปาตาเวรม สุดยอดเลย ขี่มาเลย แรงพังเลยบล็อกพังเลย โอ้ ว่าจะ ไป 1 4 3เหมือนกันเราจะสมมติว่านี่คือการแข่งขันเกมโชว์นะครับการแข่งขันเกมโชว์นี่นะครับ โอ้ มุมกล้อง ว้าวครับสุดยอดเลยชายผู้นี้โอ้โหตก มาแล้วนะครับไปวิ่งกัน จะเกิดอะไรขึ้นมา หล่นไปในตู้นะดึบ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  ดึบ ตกตู้ เนี่ยตกตู้เลย นี่อีกกล้องนึงว้าตกลงไปในตู้ แล้วก็ทะลุมาจากตู้ด้วย เอ้ย ว้า กล้อง ว้ามัน จีมุมกล้องทีละชั้นอุ๊บอุ๊บ ตกไม่ไม่ไม่ อ้าวหายเลย เอ้ยเอ้ยเอา ตกตู้แย่แค่นี้ โอ้ มานะ มานะมานี่ มานี่มานะ นี่คือนินจานาจินนินจา กันดี เงียบเนี่ย เป็นหัวหุ่นยนต์นะ เอาเป็นตัวหุ่นยนต์ไปเลยไหม อีกแล้วเกินไป เกินไป ไปแกจะมาขายของแถวนี้เหรอ ไปหุ่นยนต์ เฮ้ย ดูมุมกล้องกันเฮ้ยตึ๊ดตะฮู ปริ้งบล็อกแตกเลยทำลายบล็อกในไมน์คราฟแบบง่ายดาย บล็อกไม้มันทำบล็อกเพชรมัน obsidian มันทำลายยากใช่ไหมเดี๋ยวทำลายให้ดู นี่ กระโดดเตะเพื่อ กลายเป็นบล็อกทีละบล็อกเลย เพียง สงสัยเขาส่งฟิสิกส์มากเกินไปมั้ง โอ้ย มีคนมีเรื่องเอ้ย ไปหนึ่งสองสาม ตะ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 อะไรเนี่ย เอ้ย นี่เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้ ว้า มาดูกระโดดมาอย่างเท่กระโดดอย่างกัปตันอเมริกาเฮ้ย หุ่นยนต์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 ขัดข้อง หุ่นยนต์ขัดข้องวึบฟึบฟึบไอเดียล่ะกระเด็นมาแถวนี้เลย อีกแล้วบิลิบิลิซับนรก โอ้เมื่อกี้บิลิบิลิซับนรกมาอีกแล้วไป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 หนึ่งสองสามทุบทุบทุบ หุ่นยนต์ขัดข้องอีกแล้วครับ อู้กระโดดมาอย่างเท่ ตีกับตายอย่างมาวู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  หุ่นเหมือนเอาหุ่นยนต์ไปทิ้งอ่ะว้าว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 หุ่นยนต์ไปทิ้งแบบ นี่คือการเอาหุ่นยนต์ไปทิ้งนะว้าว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  นี่คือสภาพเมื่อคุณไม่กางร่มเวลาเล่น Free Fire อัปเดตว้าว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  ก็ตายก่อนเพื่อนเลย ไม่เอาอย่าพูดคำหยาบเด็กดูเยอะแล้วผมก็เป็นเด็กเป็นการอะไรเนี่ย ว้า มีเรียกข้าว่าท่านอ๋องแล้วยังมีเรียกข้าว่าฮ่องเต้ไป หนึ่งสองสาม เปรียบนะครับ โอ้หมดโอกาสเลยไถกระดานมาโอ้โอ้ยแบบนี้เลย เปรี้ยวเปรี้ยว โดดมาอย่างที่ ทำลายออกซิเดียนสำเร็จ มันลุกมาแล้วกระโดดแบบ เนี้ยแบบเนี้ยดูนะดู แล้วก็ โอ้ไว้ลงนะแบบนี้ดีกว่า ว้าว ว้าว อีกแล้วเรียกค่ะว่าฮ่องเต้ ถึงด้านขับมอไซค์แล้วนะครับดูนะ เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมเอ้ยมาได้ไหม พวกกันเดินไปไกลเหลือเกินดูนะดู ดู ดูว้าวด้วย กล้องถ่ายตึกอย่างสูงแล้วนี่ก็กระเด็นมาอย่างสูง ช่วยด้วย ว้าว เหมือนหุ่นยนต์โดนบานแล้ว โดนวางระเบิดที่นั่นอ่ะไป